รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
การทำทาน การสละทรัพย์สิ่งของสมบัติของตนที่มีอยู่ให้แก่ผู้อื่น โดยมุ่งหวังจะจุนเจือให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์และความสุขด้วยความเมตตาจิตของตน ทานที่ได้ทำไปนั้น จะทำให้ผู้ทำทานได้บุญมากหรือน้อยเพียงใด ย่อมสุดแล้วแต่องค์ประกอบ3ประการ ถ้าประกอบถึงพร้อมด้วยองค์ประกอบทั้ง3ประการต่อไปนี้แล้ว ทานนั้นย่อมมีผลมาก ได้บุญบารมีมาก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า แม้วัตถุทานจะบริสุทธิ์ดี เจตนาในการทำทานจะบริสุทธิ์ดี จะทำให้ทานนั้นมีผลมากหรือน้อย ย่อมขึ้นอยู่กับเนื้อนาบุญ ทานอะไรที่ทำแล้วจะได้รับอานิสงส์มาก ก็จะต้องเป็นสิ่งของที่ผู้นำมาทำทาน หามาได้โดยชอบธรรม และไม่ได้ไปลักขโมยมา หรือที่เรียกว่าวัตถุบริสุทธิ์ โดยทั้งผู้รับและผู้ให้มีศีลมีธรรมตามเพศสภาวะของตน เรียกว่าบุคคลบริสุทธิ์ และที่สำคัญที่สุดต้องมีเจตนาให้ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา เชื่อในผลของทาน ทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังจากให้แล้ว เรียกว่าเจตนาบริสุทธิ์ นอกจากนี้ การให้ทานจะได้บุญมากหรือน้อย ยังขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้ให้อีกด้วย ถ้าให้ทานแบบเฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเรียกว่าปาติปุคลิกทานจะได้บุญน้อยกว่าให้ทานแก่หมู่คณะโดยไม่เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดที่เรียกว่าสังฆทาน ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรับรองไว้ว่าสังฆทานเป็นประมุขของผู้หวังบุญพระสงฆ์นั่นแหละเป็นประมุขของผู้บูชาและเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่า ส่วนสิ่งของที่ให้แล้วไม่ได้บุญหรือตามที่เราเข้าใจร่วมกันว่าของที่ไม่ควรนำไปให้ใครเพราะเมื่อให้แล้วนอกจากจะไม่ได้บุญยังมีโทษหรือบาปกรรมเกิดขึ้นทั้งแก่ผู้ให้และผู้รับได้แก่สุรายาเสพติดมหรสพที่ทำให้ประมาทมัวเมาสัตว์เพื่อการผสมพันธุ์รูปภาพหรือสิ่งของที่ยั่วยุกามารมณ์อาวุธหรือยาพิษเพื่อการทำมิจฉาชีพสุดท้ายอานิสงส์ของการให้ทานหลายคนอาจทราบเพียงว่าการให้ทานนั้นทำให้เรามีความสุขใจให้แล้วรู้สึกอิ่มเอิบใจที่เห็นว่าการให้ของเราได้ให้ประโยชน์แก่ผู้อื่นแม้ไม่มากก็น้อยแต่ก็ยังมีอีกหลายคนไม่ทราบว่าอานิสงส์ของการให้ทานนั้นมีมากกว่าที่เราคิดเช่นเป็นที่รักและเป็นที่ชอบใจของทุกคนมีคนอยากคบค้าสมาคมด้วยเป็นที่รู้จักในวงกว้างและพบทางสวรรค์เมื่อสิ้นชีวิตอยู่ในภพหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถึงอานิสงส์ของทานไว้ว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของคนเป็นอันมาก คนดีเป็นอันมากย่อมพอใจคบหาผู้ให้ทานชื่อเสียงอันดีงามของผู้ให้ย่อมฟุ้งขจรไปผู้ให้ย่อมแกล้วกล้าอาถรรพ์ไม่เก้อเขินในที่ประชุมชนและเมื่อละจากโลกนี้ผู้ให้ย่อมบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ โดยอานิสงส์4ประการแรกดังที่กล่าวไว้จะส่งผลในชาติปัจจุบันส่วนประการสุดท้ายจะส่งผลในชาติหน้า นอกจากนี้ทานบางอย่างก็มีอานิสงส์ที่เด่นชัดอยู่ในตัวเองเมื่อเราทำทานแล้วแม้ไม่ได้อธิษฐานก็ตามบุญก็จะส่งผลตามลักษณะของทานดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าผู้ให้อาหารชื่อว่าให้กำลังผู้ให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะ ผู้ให้ยานชื่อว่าให้ความสุขผู้ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักษุและผู้ที่ให้พักอาศัยชื่อว่าให้ทุกอย่างส่วนผู้ที่ให้ธรรมทานถือว่าเป็นอมฤตธรรม ทำทานแก่สัตว์เดรัจฉานแม้จะมากถึง100 ครั้งก็ได้บุญน้อยกว่าให้ทานดังกล่าวแก่มนุษย์แม้จะเป็นมนุษย์ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมเลยก็ตามทั้งนี้เพราะสัตว์ย่อมมีวาสนาบารมีน้อยกว่ามนุษย์และสัตว์ไม่ใช่เนื้อนาบุญที่ดี ให้ทานแก่มนุษย์ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมวินัยแม้จะให้มากถึง100 ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าให้ทานดังกล่าวแก่ผู้ที่มีศีลห้าแม้จะให้เพียงครั้งเดียวก็ตาม ให้ทานแก่ผู้ที่มีศีลห้าแม้จะมากถึง100 ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าให้ทานดังกล่าวแก่ผู้มีศีลแปดแม้จะให้เพียงครั้งเดียวก็ตาม ให้ทานแก่ผู้ที่มีศีลแปดแม้จะมากถึง100 ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าถวายทานแก่ผู้มีศีล10คือสามเณรในพุทธศาสนาแม้จะได้ถวายทานดังกล่าวเพียงครั้งเดียวก็ตาม ถวายทานแด่สามเณรซึ่งมีศีล10แม้จะมากถึง100 ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าถวายทานดังกล่าวแก่พระสมมุติสงฆ์ซึ่งมีศีลปาติโมกขสังวร227 ข้อ พระด้วยกันก็มีคุณธรรมแตกต่างกันจึงเป็นเนื้อนาบุญที่ต่างกันบุคคลที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนามีศีลปาติโมกขสังวร227 ข้อนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ตรัสเรียกว่าเป็นพระแต่เป็นเพียงพระสมมุติเท่านั้นเรียกว่าสมมุติสงฆ์พระที่แท้จริงนั้นหมายถึงบุคคลที่บรรลุคุณธรรมตั้งแต่พระโสดาปัตติผลเป็นพระโสดาบันเป็นต้นไป ไม่ว่าท่านผู้นั้นจะได้บวชหรือเป็นฆราวาสก็ตาม การถวายสังฆทานที่มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานแม้จะมากถึง100 ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายวิหารทานแม้จะได้กระทำแค่เพียงครั้งเดียวก็ตาม วิหารทานได้แก่การสร้างหรือร่วมสร้างโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนศาลาโรงธรรมศาลาท่าน้ำศาลาที่พักอาศัยคนเดินทางอันเป็นสาธารณประโยชน์ที่ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน 1. การสร้างสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์หรือสิ่งที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันแม้จะไม่เกี่ยวเนื่องกับกิจการในพระพุทธศาสนาเช่นโรงพยาบาลโรงเรียนบ่อน้ำแท้งน้ำศาลาป้ายรถยนต์โดยสารประจำทาง สุสานเมรุเผาศพก็ได้บุญมากในทำนองเดียวกัน การถวายวิหารทานแม้จะมากถึง100 ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้ธรรมทานแม้จะให้แต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม การให้ธรรมทานก็คือการเทศน์การสอนธรรมะแก่ผู้อื่นที่ยังไม่รู้ให้รู้ได้รู้ที่รู้อยู่แล้วก็ให้รู้ยิ่งยิ่งขึ้นให้ได้เข้าใจมรรคผลนิพพานให้ผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิได้กลับใจเป็นสัมมาทิฏฐิ ชักจูงผู้คนให้เข้าปฏิบัติธรรมรวมตลอดถึงการพิมพ์การแจกหนังสือธรรมะการให้ธรรมทานแม้จะมากถึง100 ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้อภัยทานแม้จะให้แต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม พระพุทธองค์ทรงมีพระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่แก่สัตว์โลก แม้เมื่อทรงแสดงเรื่องทาน ก็ทรงแสดงให้พุทธบริษัทได้รับประโยชน์ครบทั้ง3ประการคือ ประโยชน์ในโลกนี้ ประโยชน์ในโลกหน้า และประโยชน์อย่างยิ่ง คือ มรรค ผล นิพพาน ด้วยเหตุนี้จึงควรทำใจให้เลื่อมใส บำเพ็ญทานให้เกิดประโยชน์ทั้ง3ประการ จึงจะได้ชื่อว่าปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์อย่างแท้จริง
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าคุณผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพุทธวิถี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ค่ะในเช้าวันนี้ตาพาคุณผู้ชมมาไกลถึงแถวนครปฐมค่ะสวนสัมภารเพื่อมากราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ไพโรจน์ อภิปุญโญซึ่งท่านมีข้อธรรมที่น่าสนใจมากที่เราควรจะได้เรียนรู้จากท่านค่ะมากราบนมัสการท่านพร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ค่ะขอบคุณที่ให้โอกาสเจ้าค่ะ
เจริญพรโยม
ค่ะอย่างที่รายการโยมก็พูดไปแล้วว่า 2,600 ปีผ่านมาแล้วเนี่ยธรรมะของพุทธเจ้าก็ยังคงอยู่ถึงจะยุคปัจจุบันเราเนี่ย ก็เรียกว่าอากาลิโกคือยังไม่ได้เสื่อมไปกับกาลเวลาพระอาจารย์ เห็นตรงนี้ว่าอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ก็ เห็นด้วยนะฮะมันยังไม่เสื่อมไปแหละ
เจ้าค่ะ
ข้อสำคัญเนี่ยอยู่ที่ว่า เราไปค้นไปหา
เจ้าค่ะ
ว่าท่านตัดอะไรไว้แล้วบ้าง
เจ้าค่ะ
หลายๆนักปฏิบัติหลายๆท่าน
เจ้าค่ะ
แทนที่จะไปค้นคำตัดคำสอนขององค์ศาสดาเป็นหลัก
เจ้าค่ะ
ก็ เอาของครูบาอาจารย์มาเป็นสารณะแทน
เจ้าค่ะ
ซึ่งอันนั้นน่ะของครูบาอาจารย์ท่านสง่างามของท่านอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
แต่ ถามว่ามัน รอบไปหมดไหม
เจ้าค่ะ
เหมือนองค์ศาสดายังไม่รอบ
เจ้าค่ะ
เพราะองค์ศาสดานั้นท่านยังพาดพิงไปถึง ตอนที่เป็น พระโพธิสัตว์อีกตั้ง500ชาติ
อ๋อเจ้าค่ะ
เป็นฐานขึ้นมาก็คือเพื่อให้เราระลึกรู้ถึง ทานศีลสมาธิซึ่งเป็นทานแบบจาคะ
เจ้าค่ะ
ก็คือ
ต้องเสียสละ
ทานเสียสละแล้วก็ต้องเกิดขึ้นที่ใจซะด้วย
อื
แต่
ม
พวกเราทั้งหลายทั้งปวงที่นึกถึงทานก็กลายเป็นทานที่ติดอยู่วัตถุทาน
ใช่เจ้าค่ะ
ซึ่งเมื่อติดวัตถุทานแล้วมันก็จะกลายเป็น ภาวะตัณหาวิภาวะตัณหา
อืมลึกซึ้งเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าทานเป็นจาคะแล้ว
อืม สละออก
เมื่อเรา เมื่อสละออกแล้วความดูดดื่มของทานที่เราสละออกนั้นนะ เมื่อน้อมเข้าสู่อานาปานสติตอนจังหวะลมหายใจเข้า มันจะล้ำลึกเข้าไปสู่หัวใจของผู้ที่ทำ
เจ้าค่ะ เกิดปิติ
เกิดปิติล้ำลึก
อย่างแท้จริง
นะ
ว่าเราได้ละให้จริงๆไม่ใช่ว่าการให้วัตถุอย่างเดียว
ตอนที่เข้ามากับน้อมเข้ามากับอานาปานสตินั้น
อืม
ความซึมซาบที่ผู้ที่ได้ทำแล้วได้ปฏิบัติแล้ว จะระลึกรู้ อย่างซึมซาบเข้าไปในใจ
เจ้าค่ะ
อารมณ์แบบนี้แหละเขาเหล่านั้นหรือผู้นั้นเนี่ย จะไม่ละเมิดศีล
อื
นี่คือศีลพัตตปามาสที่เกิดขึ้นที่ใจ
ม เจ้าค่ะ
ส่วน
ไม่ละเมิดอย่างไรเจ้าคะ
ถ้าจิตมีอารมณ์แบบนี้แล้ว
เจ้าค่ะ
มันเป็นความสุขอย่างลึกล้ำ ถ้าเพียงแค่
เจ้าค่ะ
คิดละเมิด อารมณ์นี้ก็จะหายไป
อ
เพราะฉะนั้น
ืม
ผู้ที่ได้สัมผัสอารมณ์นี้แล้วเนี่ยเขาจะเพียรรักษาก็คือเพียรทำทานให้ถูกวิธีนั่นเองที่เป็นจาคานุสติ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ทานที่เป็นจาคะเนี่ยถ้าเราพูดให้ง่ายๆให้คนทั่วๆไปเข้าใจเนี่ยเขาจะต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ก็คือ การทำทาน ที่ มุ่งหวัง ให้สังคม ให้ครอบครัว ให้ประเทศชาติ มีความสุขอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
อื
เมื่อเขาเหล่านั้นมีความสุข
ม
หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆมีความสุขแล้วผู้ที่ทำก็จะเปลี่ยนไปด้วยปิติ
เจ้าค่ะ
ให้เอาอารมณ์เนี้ย ตามลมหายใจเข้าเข้าไป
อื
แล้วพระพุทธเจ้ายังอธิบายต่อไปอีกว่าทานที่อานิสงส์สูงสุด
ม เจ้าค่ะ
ก็คือทำกับพระอรหันต์ พระอรหันต์ของเราก็คือคุณพ่อคุณแม่
อืม เจ้าค่ะ
ลองทำให้ท่านเป็นสุข เช้าขึ้นมาหาน้ำเย็นๆให้คุณแม่ซึ่งแก่แล้วเนี่ยเอาผ้าชุบน้ำเย็นๆเช็ดหน้าคุณแม่คุณแม่ก็จะมีความปลื้มเป็นความบรมสุขผู้ที่ทำกับท่านก็จะมีความสุขเช่นเดียวกัน
อืม เจ้าค่ะ
จิตที่มีเปี่ยมด้วยความสุขที่ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่แบบนี้นะ พกไปทำงานทำการจิตนั้นก็จะดื่มด่ำกับการทำงานที่อารมณ์ดี นะก็อยู่อย่างมีความสุข
อืม คนทุกวันนี้รีบร้อนเจ้าค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้คิดถึงในเรื่องของเหล่านี้ มักจะคิดถึงแต่เรื่องของการทำงานของเรื่องความก้าวหน้าของอาชีพการงานของเรื่องฐานะเรื่องการเงิน แต่ไม่ได้คิดถึงเรื่องความกตัญญูอย่างนี้เลยเจ้าค่ะ
เนื่องจากการคิดหรือให้แนวความคิดของคนณปัจจุบันนี้ผิด
เจ้าค่ะ
เนื่องจากว่า สิ่งที่เขาคิดน่ะมันไม่ได้เป็นปัจจุบัน
อืม
ตัวเขาอยู่กับปัจจุบันแต่เขาไปคิดอนาคต
สาธุค่ะ
นะมันก็จะไม่ลงร่องกันเลยแหละ
อื
เมื่อ
ม
การกระทำนั้นอยู่กับปัจจุบัน แต่ใจไปคิดอนาคตนู่นนะ
ค่ะ
จะหาเงินมาผ่อนจะ หาอะไรมาใช้ปลายเดือนจะทำไงคือสรุปความแล้วเมื่อใจไปอยู่กับอนาคต
อืม
ซึ่งอนาคตมันก็เป็นอนิจจัง
เจ้าค่ะ
และสิ่งต่างๆที่เราคิดถึงในอนาคตนั้นนะไม่เคยคิดถึงเรื่องดีเลย
อืม
เมื่อเขาไม่ได้เพราะสิ่งที่คิดถึงอนาคตหวาดวิตกทั้งนั้นจริงไหม
เจ้าค่ะ
เมื่อหวาดวิตกมันก็จะมีแต่ทุกข์
ใช่เจ้าค่ะ
เมื่อชีวิต
กังวล
กังวล
เจ้าค่ะ
เมื่อคิดแต่กังวลและทุกข์เขาเหล่านั้นจะมีความสุขไหม
ก็ไม่มีค่ะ
ไม่มี
วนคิดวนแล้วก็ฟุ้งซ่านไป
สุขวันนี้ก็มีแต่ความทุกข์ฟุ้งซ่าน
เจ้าค่ะ
พรุ่งนี้ก็มีแต่ความทุกข์ฟุ้งซ่านมะรืนนี้ก็มีแต่ความทุกข์ฟุ้งซ่าน
<laughs> อื
ต่อเส้นความทุกข์ของแต่ละวันแต่ละวัน
ม เจ้าค่ะ
ตกลงชาตินี้มีแต่ทุกข์
ใช่เพราะไม่ได้หยุด
ไม่ได้หยุดมาอยู่กับปัจจุบัน
อยู่กับปัจจุบัน เจ้าค่ะแล้วใจความสำคัญที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราตรัสไว้แล้วยังคงอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างเจ้าคะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ที่ท่านตรัสไว้ ก่อนนิพพานอันแรกเลยที่ท่านตรัสไว้
เจ้าค่ะ
เมื่อเรานิพพานไปแล้วขอให้พวกเธอทั้งหลาย ยึดถือพระธรรมและพระวินัย เป็นศาสดาแทนเราตถาคตนี่คืออันแรกเป็นเครื่องยืนยันว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้มอบ
เจ้าค่ะ
ศาสนาให้ใครคนใดคนหนึ่ง
เจ้าค่ะ
หรือว่า ให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ท่านยืนยันว่า ให้ยึดถือพระธรรมและวินัย
พระธรรม
เป็นศาสดาแทนเราตถาคต
อื
นะอันนี้นี่เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะ
ม
ศึกษา แล้วก็ภาคเพียรที่จะทำ ไม่ว่าจะนั่งวิปัสสนาหรือ ทำความเพียรในทางพุทธศาสนา
เจ้าค่ะ
ต้อง ระลึกไปถึงว่าท่านกล่าวไว้อย่างไรให้ปฏิบัติอย่างไร
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วเอาตรงนั้นแหละเอามาเป็นครูใหญ่
อืม
ในทางเดิน ส่วนคำสอนของครูบาอาจารย์
เจ้าค่ะ
ท่านก็ สง่างามของท่าน
เจ้าค่ะ
เป็นธรรมชาติเพราะว่าท่านขาดอะไรท่านก็ไปค้นตรงนั้น
เจ้าค่ะ
เมื่อท่านค้นตรงนั้น
เป็นปัจจตัง
เป็นปัจจตังของท่านแต่ไม่ใช่ปัจจตังของเรา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เราไม่ได้ขาดอย่างท่านเราขาดมากกว่าท่านเยอะ
<laughs>
เมื่อค้นมันก็เลยไม่เจอ
เจ้าค่ะ
เพราะว่า มรรคมันไม่ครบ
อื
เพราะมันไม่ได้ขาดอย่างท่าน
ม ค่ะและนอกจาก สิ่งที่พระ สัมมาสัมพุทธเจ้าฝากไว้คือความที่เราต้องนับถือธรรมเป็นศาสดาแทนแล้วยังมีหัวข้อธรรมอย่างอื่นอีกไหมเจ้าคะ
ทุกคนที่มาศึกษานั้นมุ่งหวังเข้าสู่
พระนิพพาน
อริยภูมิ
เจ้าค่ะ
คือมรรคผลนิพพาน
เจ้าค่ะ
แต่ ถ้าย้อนกลับไปคำกล่าวของท่าน ถ้าเริ่มจาก ก่อนนิพพานจะมีสุภัททะ
อืม
นักบวชปริพาชก
เจ้าค่ะ
มาถามพระพุทธเจ้า
อ๋อคนสุดท้าย
ถึงข้อธรรมแต่คนสุดท้ายพระอรหันต์องค์สุดท้าย
เจ้าค่ะ
ท่านถามข้อที่หนึ่ง รอยเท้าในอากาศมีหรือไม่
อืม
พระพุทธเจ้า ตอบว่าไม่มีหมายความว่าอะไรหมายความว่าคนเหาะได้นะมีไหม
เจ้าค่ะ
ท่านตรัสว่าไม่มี
อืม
ข้อที่สอง
เจ้าค่ะ
ศาสนาใดบ้างมีสมณะถ้าพูดเป็นภาษาของพวกเราก็เป็นแบบนี้แหละ
เจ้าค่ะ
ก็คือมีอริยะนั่นเอง
เจ้าค่ะ
ท่านบอกมีได้ทุกศาสนาแหละ
เจ้าค่ะ
ถ้าศาสนานั้นมีมรรคแปดมีอริยสัจ
โอ้
นะข้อที่3สังขารที่เที่ยงมีไหม
เจ้าค่ะ
ท่านบอกไม่มี
อืม
นะก็คืออยู่ยงคงกระพันเนี่ยไม่มี
ไม่มี
นะตอนนี้เราก็มาดูที่ว่าที่ท่านกล่าวไว้มรรค8กับอริยสัจ
เจ้าค่ะ
พวกเราก็ค้นกันเข้าไปหาตัวเนี้ยมรรค8กับอริยสัจ แต่เราไม่รู้จักหน้าตาเขา
ว่าเป็นอย่างไรทำงานอย่างไรแล้วเราจะเข้าใจได้ยังไงแค่คำว่าอริยสัจเนี่ยคนทั่วไปก็เข้าใจยากแล้วนะคะแล้วยิ่งมรรคแปดโอ้จำทั้ง8อย่างก็ยังจำยากแล้ว
ไม่รู้จัก แต่นี้เนี่ย concept ที่เราถ้าเราเอามาจำเป็นว่าเป็นทั้ง8อย่างมันก็เป็นสัญญา
เจ้าค่ะ
ก็ไม่ใช่อีก รวมความแล้วมรรค8ก็คือ ความรู้สึก ของอารมณ์รวมๆกัน
เจ้าค่ะ
เป็น8อย่างครับที่ดูดดื่มขณะนั้นนั่นแหละคือมรรค
คือเกิดทีเดียว8อย่างพร้อมกันได้เหรอเจ้าคะ
8 เกิดใกล้เคียงกันไล่กันเป็นลูกโซ่เป็น
อื ม
ก็คืออารมณ์รวมๆอ่ะ ถ้าเปรียบเทียบอุปมา อุปไมยเหมือนอย่าง ต้มยำกุ้งเนี่ยรสชาติเป็นยังไงอธิบายได้ไหม
เจ้าค่ะ กลมกล่อม <laughs> ต้องมีหวานมีเปรี้ยวแล้วก็มีมัน
เช่นเดียวกันมรรคมีองค์8ก็จะมีอารมณ์กลมกล่อมอย่างนั้นแหละ
เรามีโอกาสพบมรรคมีองค์แปดทีเดียวกลมกล่อมพร้อมๆกันได้ด้วยเหรอเจ้าคะ
ท่านตรัสไว้อย่างนี้ ให้เริ่มจากทาน
เจ้าค่ะ
ศีลสมาธิ แต่นี้ทานต้องเป็นจาคานุสติ เราน้อมเอาทาน ที่เป็นจาคานุสติ ผนวกกับ อานาปานสติตามลมหายใจเข้า
ก็คือเราต้องเริ่มต้นบาทฐานสำคัญคือทาน
ทาน
และทานนั้นต้องเป็นจาคานุสติ
ใช่
ก็คือการที่ทำทานโดยที่เรารู้จักคิดถึงการสละออก แล้วก็ในระหว่างที่เราทำอานาปานสติเราก็รำลึกถึงทานนั้น
เอา นั้นน้อมเข้ามา
เป็นโยนิโสมนสิการ
ตาม โยนิโสเข้ามา
ค่ะ
ตอนจังหวะลมหายใจเข้าเดี๋ยวมันจะซาบซ่าน
อืม
แล้วตอนนี้เรา section เราตัดตรงนี้ไปมาดูที่ว่าตอนอารมณ์แบบนี้เนี่ย เห็นไหมล่ะเป็นการทำความเพียรที่ชอบ
เจ้าค่ะ
เลี้ยงชีพชอบ
เจ้าค่ะ
ทำการงานชอบ
อืม
เจรจาชอบอารมณ์แบบนี้จะไม่ผิดมรรคสี่องค์
อืมใช่เจ้าค่ะเรื่องทางกายสี่อย่าง
และขณะที่คลอง เมื่อคลองอารมณ์นี้อยู่เนี่ย สัมมาทิฏฐิกับความเห็นก็ชอบแล้ว
เจ้าค่ะ
ดำริก็ชอบด้วย
อืม
ถ้าดำริไปทางอื่นอารมณ์นี้ก็จะ
อืม
หายไป
คือถ้าเราดำริในเรื่องที่เรากำลังสร้างจาคะ แบบ จาคานุสตินะคะในระหว่างที่เรากำลังทำอานาปานสติ จิตเราก็จะจดจ่อเป็นสมาธิในเรื่องที
ที่เป็นที่ดี
่ดี ที่เป็นกรรมดีเป็นนุสติที่ดี
มันก็จะเป็น ดำริชอบ
เจ้าค่ะ
เห็นไหมก็6แล้ว
อืม
หัวใจเต้นคือสัมมาสติเวลาเราดำลงไปลึกลงไป พอจิตลงไปก่อนที่ลมจะกลับลำขึ้นมาเป็นลมออกเราจะสัมผัสหัวใจเต้น
ใช่เจ้าค่ะ
นั่นคือ สัมมาสติ
อื
ตอนลมหายใจออกดูตามลมหายใจออกคือสัมมาสมาธิ
ม แล้วถ้าใครเนี่ยไม่เคยได้เริ่มต้นทำจาคะ จาคานุสติเลยเขาจะเริ่มอย่างไรเจ้าคะ
ก็ เขาก็ต้องไปเริ่มก่อน
ว่าจาคานุสติคืออะไร
สติเป็นยังไงแล้วก็หัดทำตรงนั้นให้ชำนาญ
เจ้าค่ะ
ตรงนี้แหละก็ต้องใช้เวลาสำหรับผู้ที่ไม่มีจาคานุสติ แต่สำหรับผู้ที่มีแล้ว ก็สามารถรวบรวมมาใช้ได้เลย
อื
แต่ผู้ที่ยังไม่มีเนี่ยก็ต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อน
ม การที่เขาจะเข้าใจจาคานุสติเนี่ยบางคนแค่คำว่าจาคะเขายังไม่เข้าใจเลยว่าทานกับจาคะต่างกันอย่างไรใช่ไหมเจ้าคะแล้วเขาจะคิดถึงจาคานุสติเนี่ย มันอาจจะยาก หลักง่ายๆของการ
ก็คือ
รำลึกถึง
ให้คิดบวก โพสคิดบวกอย่างเดียวนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
นะคือให้คิดบวก
ทุกเรื่องที่เราทำไม่ว่ากระทั่งหน้าที่การงานไม่ว่ากระทั่งสิ่งที่เราทำกับสามีภรรยากับลูกกับครอบครัวเราคิดเป็นจาคานุสติได้ใช่ไหมเจ้าคะ
ได้คิดบวกอย่างเดียว นะคิดเป็น
คิดว่าเราทำสิ่งดีๆให้กับพวกเขา
อย่างขับรถมาเนี่ย
เจ้าค่ะ
เห็นเขาขับรถมาปาดหน้าโอ้ยเขากำลังเอาคนป่วยไปโรงพยาบาลคิดอย่างนี้ได้ไหมล่ะ ใช่ไหมไม่ใช่คิดคนเราทั่วไปจะคิดอะไรล่ะ
คิดว่าทำไมต้องมาปาดหน้าฉัน
เห็นไหมก็ชั้นก็ออกมาแล้ว
เจ้าค่ะ
นี่คือทิฏฐิที่ออกมาแล้วแต่ถ้ามองอีกอย่างหนึ่งปาดหน้าอ๋อเขากำลังป่วยเขารีบร้อนคนป่วยอยู่ในรถเขานะ
เจ้าค่ะ เขารีบร้อน เขามีธุระ ค่ะ
หรือไม่เขาจะไปไม่ทันรถที่เขาจะต่อไปทำธุระสำคัญ อย่างเงี้ยทำไมเราคิดอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมความเมตตาก็จะออก
ตอนนี้โยมได้ข้อคิดหนึ่งอย่างแล้วเจ้าค่ะในการที่เราจะเจริญอริยมรรคมีองค์8แต่ว่าเวลาของเราหมดเดี๋ยวต้องคราวหน้าต้องมาขอกราบนมัสการพระอาจารย์นะคะสอนในเรื่องการเจริญมากขึ้นวันนี้ขอกราบนมัสการก่อนนะเจ้าค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุ สาธุจ้ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะการที่เราจะเริ่มต้นนำธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าเป็นหัวใจของพระศาสนาคือเรื่องอริยสัจและโดยเฉพาะเรื่องมรรคมีองค์8มาใช้เนี่ยพระอาจารย์ให้แนวทางง่ายๆค่ะอย่างแรกเลยนะคะเราต้องรู้จักคำว่าจาคานุสติต้องมีการคิดบวกค่ะจาคานุสติคือการให้การสละออกคือการสละแม้กระทั่งตัวตนของเราสละแม้กระทั่งความคิดนึกที่จะคิดถึงผู้อื่นในแง่ไม่ดีแต่ว่าคิดถึงเขาในแง่ที่ดีให้โอกาส และเอามาผนวกกับลมหายใจที่เป็นอานาปานสตินั่นคือจุดเริ่มต้นค่ะถ้าเราอยากจะรู้ว่าลึกลงไปเป็นอย่างไรเราพบกันใหม่คราวหน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ